นี่คุณชนคนอื่นแล้วไม่รู้จักขอโทษหรือยังไง
โอ๊ย อะไรกันนักหนาเนี่ย เธอล้ม เธอก็ลุกขึ้นเองสิ จะมาโวยวายทำไม เป็นแค่เมียยาม อย่ามาโวยวายได้ปะ ขอโทษนะจ๊ะ ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ ถ้าอยากให้ผัวยามเธอมีงานทำอยู่แล้วก็ อย่ามาวุ่นวายกับฉัน จำไว้ ยีบีม ว่ายังไงแก
แก เห็นกระเป๋าชาแนลคอลเลกชันใหม่ล่าสุดหรือยัง
อ๋อ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปน่ะหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย ฉันก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาชาแนลหรือว่าหลุยส์ดีอะ
นี่แก พ่อฉันหิ้วมาฝากจากมิลานเลยนะ ใบเนี้ยเป็นตัวโชว์ที่ใช้ในงานเปิดตัวเลยนะแก
สวยดีสวยดี เอ้ยบีมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ พอดีว่าพ่อฉันโทรมาจากปารีสน่ะ เห็นว่าจะส่งกระเป๋าหลุยมาให้ฉันน่ะ ไว้ค่อยคุยกันนะจ๊ะ
เคเคแก
บายจ้า โอ้สวยจังเลยอ่ะ ว้าว เหมือนซะจนดูไม่ออกเลยอ่ะ ถ่ายส่งให้ยายบีมดูดีกว่า พัสดุถึงแล้วนะแก นี่ไง กระเป๋าใหม่จากปารีส รุ่นใหม่ล่าสุด ตัว present จากงานเปิดตัวเลยนะแก
โห สวยมากเลยอะแก โชคดีจังเลย อิจฉาแกว่า
ของล่อตาล่อใจเยอะมากเลยแก สงสัย ฉันต้องหางานทำแล้วแหละ
เอาสิแกเอาสิแก ก็ดีนะ ลองหาสมัครงานออฟฟิศดู
บริษัทนี้น่าจะดีนะเนี่ย สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ได้งานเหรอคะ แล้วหนูต้องไปเริ่มงานอะไรยังไงวันไหนเหรอคะ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันได้งานทำแล้วหุยดีใจจังเลยอะกระเป๋าสวยๆรอฉันอยู่ ไอโฟน สิบสาม ก็รอฉันอยู่หุยฟินจังเลยอะ สวยนะแกเนี่ย พรุ่งนี้แต่งตัวแบบไหนไปดีนะ
นี่คุณชนคนอื่นแล้วไม่รู้จักขอโทษหรือยังไง
โอ๊ย อะไรกันนักหนาเนี่ย เธอล้ม เธอก็ลุกขึ้นเองสิ จะมาโวยวายทำไม ดูสารรูปตัวเองก่อนไหม ดูแต่งตัวสิ สกระปรกแบบเนี้ย ยังจะมายืนขวางทางคนอื่นเขาอีก เฮ้ย แย่จริงๆ เสียเวลาฉันหมด สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหมิวนะคะ เป็นผู้จัดการคนใหม่ มาเริ่มงานวันนี้วันแรกค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะผู้จัดการคนใหม่ใช่ไหมคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ นี่ห้องทำงานของคุณนะคะ เดี๋ยวแป้งขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ถ่ายรูปดีกว่า โทรไปอวดยีบีมดีกว่า นี่แก ฉันมาเริ่มงานใหม่แล้วนะ บริษัทเนี้ยโอเคเลยแหละ สิ้นเดือนนี้นะ แกคอยดู ไอโฟน สิบสาม Pro Max ต้องมาอยู่ในกำมือของฉันอย่างแน่นอน
หุยดีอะฉันละอิจฉาแกจริงๆ ขอให้เฮงๆปังๆนะแก
จ้า
เอ๊ะ นี่คุณอีกแล้วเหรอ อะไรกันนักหนาเนี่ย
นั่นสิ อะไรกันนักหนา รปภแค่จะมาเปิดประตูให้พนักงานออก มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เธอ อ๋อ เมียยาม เธอไม่ได้ทำงานที่นี่นี่ เป็นแค่เมียยาม อย่ามาโวยวายได้ปะ ไม่งั้น ผัวเธอจะตกงานได้นะจ๊ะ
นี่คุณทำงานตำแหน่งอะไร ทำไมถึงได้ทำตัวต่ำตมขนาดนี้
ขอโทษนะจ๊ะ ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ ถ้าอยากให้ผัวยามเธอมีงานทำอยู่แล้วก็ อย่ามาวุ่นวายกับฉัน จำไว้
นี่ผู้จัดการคนใหม่เหรอ
สงสัยเราต้องจัดการแล้วแหละ
เชิญค่ะ
ผู้จัดการคะ ท่านประธานเรียกพบค่ะ
โอเค ขอบใจมากนะ มาทำงานตั้งหลายวันแล้ว เพิ่งจะมาเรียกพบ สูงส่งจริงๆเลย ท่านประธานเนี่ย นี่แก กล้าดียังไงเข้ามาในห้องท่านประธานเนี่ย
แล้วทำไมฉันจะเข้ามาในห้องเขาไม่ได้ล่ะ
เป็นแค่เมียรปภเข้ามาในห้องท่านประธาน คงจะมาทำเรื่องอย่างว่าสินะ
พอได้แล้ว
อย่าเพิ่งไล่ฉันออกเลยนะคะท่านประธาน
มันสายไปแล้วคุณหมิว บริษัทไม่ต้อนรับคนที่มองคนภายนอกอย่างคุณ แล้วก็ดูถูกคนอื่นอย่างคุณเนี่ย ต่อไป ถ้าคุณดูถูกลูกค้าของบริษัท บริษัทจะเสียหายขนาดไหน คุณลองคิดดูสิ แล้วอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก ผมจะให้โอกาสคุณ ไปเขียนใบลาออก ก่อนที่ผมจะไล่คุณออก
คนเราทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะรวยหรือจน ก็เป็นคนเหมือนกัน และบางครั้ง การแต่งตัวก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าคนคนนั้นจะจนหรือรวย เพราะฉะนั้น เราไม่ควรดูถูกคนอื่น เพียงเพราะว่าเขาแต่งตัวไม่ดี เราอยู่ร่วมกันในสังคม เราทุกคนควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ